อุ้ย ผู้โดด อืม ครับตัวนี้ โอ้ยอม อืม โอ้ย ครับตัวนี้อืมมีรอยช้ำซะแล้วนะ เหยื่อตัวนี้ โดนปลากัดตอนถ่าย action นะ ดันอมเหยื่ออีก ครับผม ปลากัดอีกตัวครับผม โอ้ย กัดลึกโว้ย ครับ ไอช่อนเจอเหยื่ออีกแล้ว ครับ ชมพูท้องเหลืองนะครับ